สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder ค่ะ รายการหนังทางช่อง True Vision 70 และ 38 รวมไปถึงช่องซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ วันนี้อยู่กันครบ 4 คนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวไปสวัสดีนะคะ คุณจีนคุณต่อและคุณอภินันท์กันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคั
บสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอภินันท์อะไรน่ะใครจะมายิงคุณมาใส่เสื้อเกราะกันกระสุน
สวัสดีครับ เขากำลังมา
เอ้ยจริงฮะนี่เขา
เออ
ใครกำลังมา
ไปทำอะไรไม่ดีมาพี่ชีวิต
Big Team Reload
<laughs> ไปข้ามครัวหน้าเนี่ย
ก็เลย
หน้า Facebook เลยต้อง
จะโดนยิงเอา
อ๋อ
ใช่
เอาเป็นเสื้อเกราะที่มาใส่แบบ
อ่าฮะ
อ่า
ขอบคุณทางมงคลเวเจอร์นะครับ
เขาแจกไหมฮะแจกไหม
เอาไปแจกเอามาให้ยืม
ไม่แจ้งมาโชว์เฉย
เอามาให้ยืมเอามาให้คุณใส่ไงเพื่อ
โอ้
ๆ
ความปลอดภัย
ไฮโซ
มันกันอะไรไหมพี่นันผมถามจริงๆอ่ะ
ไม่รู้แต่รู้สึกครับ
เขาบอกว่าของจริงนะใช้ได้จริง
จริงว่าไอ้ลอง
เออ
อ๋อ
เอา
ต้องลองกันหน่อยไหม
แล้วเตะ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 
แกจะจุกกันนะครับพี่ต่อ
อะไร
กันได้แค่กระสุนนะตีนไม่กันนะ
นะครับกลับมาสดๆเหมือนเดิมนะครับกับรายการ Viewfinder ของเรานะฉะนั้นแล้วส่ง
ค่ะ
SMS เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ 4642200 พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของเรารวมทั้งใครไปดูหนังเรื่องไหนมาอยากจะ
อ่า
อืม
ถามอะไรเนี่ยอภินันท์พร้อมจะตอบแล้ว
อ่าค่ะ เน
จริงนะเว้ย
หรือเป่ล่า
ถูกไหม ผมก็โยนไปอย่างนั้นแหละ
เออ
โยนไว้ก่อนไงเขาเป็นผู้มีความรู้ต้องให้เขาเป็นคนตอบ
เอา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 
นะมันมีประเด็นมากมายที่จะพูดคุยกันในรายการวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นขอไปพูดถึงคนที่เขาเอาเรื่องราวของ
ครับ
Viewfinder ไปโพสต์ใน Facebook ก่อนดีกว่านะ
อ่า
เราไปดูใน Facebook fanpage ของ Viewfinder เนี่ย
ค่ะ
คุณกิติพงศ์เขามาเล่นเกมกับเราบ่อยๆแต่ล่าสุดเขา
อ่าฮะ
อ่า
ได้รางวัลไปครับแต่เขาเลยเอามาโชว์
ครับ
นานๆได้ทีใช่ไหม
ซะหน่อย
นี
นี่เขาบอกว่าเสื้อยืดจากประเทศนายพลอลาดีนเดินทางมาถึงกับผมแล้ว
่
จากการันตียืนยันเล่นจริงได้จริง
ฮะ อืม
ขออภัยที่ไม่สามารถลงรูปมาได้เกรงใจพี่นัน
เอ๊ยยังไง
เอ้ยทำไมพี่
เอ๊ะทำไมอ่ะ
คือผมว่าทุกคนลงรูปก็เกรงใจพี่นันหมดแหละ
กลัวสู้กับพี่อะพี่นันไม่ได้หรือเปล่าหล่อไม่เท่า
เออ ไม่ไม่ไม่คือกลัวจะผมกลัวผมรู้สึกน้อยหน้า
อ๋อ ต้องขอบคุณคุณกิติพล
ไม่คือคนบางคนมีหน้าตาเป็นอาวุธ
ทำไมพี่
อ่า
อย่างอภินันท์ไงซึ่งไม่ต้องแคร์ไงเพราะเขามีฝีปากและมันสมอง
ไม่เห็นต้องห่วง
อ่
คนเรามันจะไปช
เลยใช่ไหม
า
นะใครด้วยหน้าตาตลอดเวลา
จะไปใช้อย่างนั้นอย่างเดียวได้ยังไง
มันไม่ใช่ผมนี่หว่า
บางทีเราก็อยากหน้าตาดีเหมือนกันนะ
คุณกิติพงศ์ได้เสื้อยืดจากภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
The Dictator ไปนะค้รับใครอยาก
Dictator ไปแล วซึ่งก็เป็นการใช่
ได้รางวัลแบบนี้นะวันนี้เรามีมาแจกเพียบเลย
ครับ
อ่า
เฮ้ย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 โอ
ผมรบกวนพี่ต่อต้วงพี่
คือเสื้ออะไรเนี่ย
มาที่เสื้อตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะคุณผู้
Sun and Sun and Moon and ผ่านผ่านผ่าน
ชม
พี่ต่อตัวนี้เลยพี่
เสื้อตัวนี้ค่ะเสื้อจากภาพยนตร์เรื่อง Expendable 2 นั่นเองเดี๋ยวจะโชว์ความเจ๋งของมันให้ดู
นี่ตัวนี้ Expendable ตัวนี้
มันไม่ได้หนาแบบไร้สาเหตุ
อ๋อโน่นโน่นโน่น
นี่
โน้น
Expendable ตัวนี้
ดู
อันนั้น Bourne Legacy
เอาว่า Bourne Legacy
บอล
เบอร์ เดี๋ยว Bourne Legacy จะบอกก่อนว่ามันไม่ได้แบบว่าหนาไร้สาเหตุนะ
เป็นยังไง
เออ
มันกลับด้านได้ แล้วมันใส่ได้สองด้าน
อ๋อ
อ๋อมันมีโลโก้อยู่ข้างในด้วย
อ๋อ ไฮโซ
สายลับสองหน้า
อ่ะ
Bourne Legacy นะครับ
อืม
นี่
นี่ อ่ะ
ปิดหน้าเราอะ
นี่ครับของจริงแล้วครับ Expendable
นี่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 
เอสโนภาคสอง
สวยดี
expendable ตัวเล็กไปหน่อยไม่งั้นจะยึดไว้เอง
สตาร์โลนสเตทแฮม
อันนี้ขอนะย้ำว่าอันนี้ขอต้องขอให้แฟนขอให้ภรรยาหรือขอให้ลูกสาว
เพราะว่าเนี่ยคือใหญ่สุดเท่าที่มีแล้ว
ตัวเล็กมากเลยเหรอ
นี่มันเล็กมากเลยเล็ก
อู้ไซส์ M
ไซส์ M ฮะ
เล็กชิบ
นี่ไซส์ M แล้วนะ
เล็กมากเล็กอะ
โทษนะพี่ต่อ นี่ไซส์ M แล้วอะ
คือใส่ไม่ได้โอ้ใส่ไม่ได้อะ
และอีกตัวที่มีเนี่ยจะไปใช้ S
อ๋
อืม
อ่ะแนะนำสำหรับเป็นแฟน
อ
Expendable แบบไซส์เล็ก
ครับ
อืม
นิดหนึ่งไซส์นั่นเขาให้คนแสดงใส่ไปหมดแล้ว
อืม ก็คือใส่แล้วได้เห็นกล้ามหน้าอกอะ
เต็มๆนะ
อ่าฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ย
แต่ว่าคือผู้ชายใส่ก็นมโผล่นะผมว่า
อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้ตัว
นะ
อ่าฮะ
ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ เรื่องอะไรคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ค่ะ
ครับผมหนังล่าสุดที่คุณแดนกำกับใช่ไหม
หนังไทยอะสิ
ครับแดนวรเวทฮะ
นี่แหละครับตัวนี้ครับ
อืม
นะโอเคส่งมาร่วมสนุกกันนะครับ4642200นะครับมีหนังอีก2เรื่อง
ครับ
อันนี้แจกพร้อมกันทีเดียวเลยนะ
หืม
แจกมันไปเลยสองเรื่อง รางวัลเดียวเอาไปเลยสองเรื่อง
สำหรับสายเดียว นะ Detention แล้วก็ 21 Jump
อ๋อ
จำสี
Street นะครับขอบคุณของรางวัลทั้งหมดไปด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
อืม
ได้เริ่มได้เรื่องได้เลิกสักทีนะเอาประเด็นของเราวันนี้นะครับส่งเข้ามากันเลยดีกว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของตัวละครที่
อืม
รวย
อ่า
รวยรวย
เศรษฐี แบบมีเงินมหาศาลคุณผู้ชมคิดถึงตัวไหนบ้างแล้วอยากจะเป็นตัวละครตัวไหนจะได้รวยเหมือนเขาบ้าง
อ๋
พี่จีนมี
นะส่งมาบอก
อ
ตัวไหนที่สนใจไหม
ตัวไหนที่สนใจ รวยแบบใครเดีย รวยแบบGreen Hornet ได้ไหม
ทำไมอาจจะมีคนชงกาแฟให้กินเหรอ
เอาทายาทอะไรหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆ
อ๋อ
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 อ่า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 
จะได้แต่ไม่ไปทำเหมือนมันนะไม่ไปหั่นรูปปั้นรูปเปิ้ลเลยมัน ไม่ใช่ดีอ่ะมีผู้ช่วยเป็นเคโต้อีกต่างหาก
ความสามารถพิเศษชงกาแฟ
ดีนะอ่ะส่งมาได้นะครับคุณอยากจะเป็นตัวละครตัวไหนอยากจะรวยเหมือนเขายังไงนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
4642200รับรางวัลทั้งหมดใน Viewfinder วันนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงแรกของรายการเราไปดูข่าวกันดีกว่านะครับ News Update ครับ ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวของความสูญเสียในวงการภาพยนตร์ไทยบ้านเรานะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย2วันติดเลยมีคนจากวงการภาพยนตร์เสียไปถึง2คนนะครับเริ่มต้นจากคนแรกก่อนนะครับกับการสูญเสียอดีตผู้กำกับดังนะครับสมคิด
อืม
เล่งอิ้วอย่างนี้ไม่รู้จักแต่คมอัคเดชเนี่ยรู้จัก
อืม ครับ
นคมนคม
คมอัคเดชนะครับเสียชีวิตไปด้วยวัยรู้สึกจะ66ปีนะครับเป็นประธานกรรมการบริษัทโคลิเซียมฟิล์มนะแล้วก็เสียชีวิตที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหตุของการเสียชีวิตก็คือหัวใจล้มเหลวฉับพลันนะครับ
อืม
พี่ต่อคุ้นเคยกับงานของคมอัครเดชถ้าเห็นหน้าแล้วจะต้องรู้สึกว่าหนังประเภทไหน
อืม
หนังประเภทที่เข้าที่เพชรเอ็มไพร์ข้างโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ย
พี่ไงพี่ บู
ยังไงยังไง
แอคชั่น
ก็
แอคชั่นบูเลย
บูแอคชั่น
ครับผม
มีรักอภิชาติมีบินบรรลือฤทธิ์หม่อมหลวงสุริวัลสุริยงสรพงษ์ชาตรี
แบบ
ทำนองนั้นเนี่ย
เผากระท่อมระเบิดเลยหรือเปล่า
แล้วก็ต้อง ว่าระเบิดไม่ค่อยมีฮะ
จะเตะต่อยจะไปเตะต่อย
จะเตะต่อย
ต่อยอ๋อ
ครับผม
เตะต่อยแล้วก็จะเป็น background พื้นหลังฉากก็ต้องอยู่ตามท้องทุ่งที่มีเจ้าพ่อ
ทุ่ง
อ่า
เจ้าพ่ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะคือต้องบู๊ระห่ำกันน่ะ
ครับผม นะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยระห่ำนะแต่ยุคนั้นมันก็ระห่ำแหละยุค 80เนี่ยมันระห่ำฮะ
ยุคนั้นมาละหำยุคนั้นมาละหำ ไปดูผลงาน ของแกกันหน่อยนะครับก็มีอย่างเช่นเรื่องนี้ครับตำรวจเหล็กนะครับ
ฮ
โอ
นำแสดงโดยบินบรรลือฤทธิ์แล้ว
ะบิน
้คุณมาชา
ก็มาช่าวัฒนพานิชนะแกเป็นคนที่ปั้นคุณบินขึ้นมานะรวมทั้งเป็นคนไป หยิบคุณมาช่าขึ้นมาด้วย
ครับ
เออ
น่าจะเป็นคนแรกๆนะครับเรื่องต่อไปนะครับทับทิมโทนครับผม นี่ไงบินบรรลือฤทธิ์ใส่
เออ
ไอพ่นเจ็ต
จรวด
ไฮโซมากเลยอ่ะ
เนี่ยภาพนี้นะครับจากทับทิมโทนเนี่ยเป็นปกหนังสือ100 ปีหนังไทยนะผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
โอ้
ภาพนี้นะ นี่แกเด่นด้านนี้แกชอบแบบ
มีอะไรแปลกๆอ่ะ
แกเจ็ดหน่อยๆนะ
ก็สู้ๆกับใครอ่ะอาหลองทองทั้งชาติอ่ะ
ทางนั้นประมาณนั้นพี่
จะ ประมาณนี้
เรื่องนี้ก็คือเพชรตัดหยกครับผมสรพงษ์ชาต่รีตรงนั้นนะครับ
นี อันนี้ไปบู๊ผมดูเรื่องนี้คือไปบู๊กับชาวเขาเลยพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
มีพี่ตู่นันทิดาเล่นด้วยนะครับแล้วก็ไปดึงพระเอกจากฮ่องกงฉีเส้าเฉียนมาเล่น
ฉีเส้าเฉียน
อื
ด้วย นะครับผม
ม
ก็อย่างที่เห็นครับขวามือสุดนั่นก็หม่อมหลวงสุริวัลสุริยงเป็นโลโก้เลยทีนี้เรื่องต่อไปครับ
อ่า
ครับ
เสือภูเขา
นี่จารุ
นะ
อืม
ณีนะ
เสือภูเขาจารุณีนะครับ
ครับ
สรพงษ์ชาตรีมาเล่นนะครับต่อจากเสือภูเขาก็คือพยัคฆ์ยี่เกครับนี่เรื่องนี้ผมเคยดู
อ่า
มีรีเมคด้วยนะ
มีรีเมคเป็นละครด้วยนะครับฉีเส้าเฉียนอยู่ซ้ายมือถือปืนใหญ่ๆนั่นนะครับ
มีฉีเส้าเฉียนด้วย คือตอนนั้นฉีเส้าเฉียนเนี่ยดังมาจากกระบี่ไร้เทียมทาน
ครับผม
นะฮะก็ถูกดึงมาเล่น
และคนที่ใส่หมวกกันน็อกขี่พารามอเตอร์นั่นคือเดวิดเจียง นะมาเล่นกับสรพงษ์ชาตรีแล้วก็หม่อมหลวงสุริวัลสุริยงเหมือนเดิมนะครับผม
พวกแกมี power ถึงขนาดดึงดารามา
ไม่ว่าคือต้องเข้าใจว่าฉีเส้าเฉียนตอนนู้นเนี่ยคือเขาถูกเด้งออกจาก
หรือว่ายังไง
ครับ
วงการเนื่องจากว่า
ครับผม
อ๋อ
แกเบี้ยวบ่อยหรือ
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะโดนมาเฟียรังแก
ครับ
อ่าฮะ
ในฮ่องกงก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่แกเขาจะบอกแกเมา
ครับผม <laughs> นิสัยไม่
ก็เลยโดนดึงมา
ค่อยดี <laughs> แต่มาเล่นหนังไทยอยู่นะครับนี่ต่อจากนั้นนะครับก็มีงานเรื่องมหาหินครับผม
อ่าฮะอืม โอ้โห
มหาหินนี่สมบัติเมธานีปิยมาศมุยกุลนะครับนี่เรื่องนี้โอ้
อืม
แอดโกนหัวด้วย
อืม
<laughs>
เกิดไม่ทันเลยสักเรื่องอ่ะ
ต่อจากมหาหินคือเจ้า
เจ้า
พาย
พายุครับ
พายุ
ุ
ผมสรพงษ์ชาตรีเล่นนะครับ
สรพงษ์
แล้วก็สมบัติเมธานี
มันมีข้อสังเกตนิดนึงปกติเนี่ยหนังบู๊ของคนอื่นๆเนี่ยนะฮะ
ครับผม
โปสเตอร์เขาเนี่ยคุณอภินันท์เชื่อมันจะต้องมีแบบว่า สักมุมหนึ่งของโปสเตอร์ที่จะเป็นรูปโป๊ไว้
ครับครับ
อ่าใช่ใช่เหมือน
นางเอก
คือนางเอกจะโดนคล่อมหรือไม่ก็พระเอกก็โดนคล่อม
หนังบี นะ อืมใช่
ครับผม
หรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็
อ่า
นะฮะอย่างเงี้ย
อาบน้ำที่น้ำตกอยู่
คือจะต้องมีอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
อ่า
แต่ปรากฏว่าหนังของนาคมเนี่ยมันไม่มีเว้ย
เออ
เอาแล้วนี่เปิด
เออ
ไม่
ขึ้นมานิดนึงไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่
เซ็กซี่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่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 
เมื่อก่อนเขาโป๊กว่านี้เยอะ
เออ
หนังอาลองเนี่ยทุกเรื่อง หนังอาลองนี่เต็มเต็มเต็มทุกเรื่อง
แล้วมีฝรั่งด้วยนะของอาหลองไม่ใช่ไทยอย่างเดียว
นะครับสูญเสียไปแล้วนะครับแต่ผล
เออ
ครับ
งานของแกก็ยังคงอยู่ในยุคคลาสสิกนะพูดอย่างนี้ได้ยุคห็นังไทยคลาสสิก
ก ช่องเจ็ดเอามารีเมคอยู่บ่อยๆทำ
อืม
ครับผมตัวแกเองก็มามีส่วนร่วมในการรีเมคด้วยนะ
เป็นละครนะฮะ ครับ
เอ้ยที่มันตลกสำหรับผมนะ
ครับหลายๆครั้งนะ ทำไม
คือเอ้ยวันที่เขาได้ข่าวอะ
ครับผม
ทางทีมงานของซูเปอร์บันเทิงของ Viewfinder โทรไปถามผมว่า
ครับ
คุณคงเดชตายแล้วเหรอ
นี่ประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นข่าวมาจากผมไม่อยากจะพูดดีหาว่ากล่าวหากัน
เออ เออ
มี SMS นะครับจาก สำนักข่าวหนึ่ง
เออ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ของเราเนี่ย
เออ
อ่าฮะ
ส่งมาว่าคงเดชจาตุรันรัศมีผู้กำกับเสียชีวิตแล้วที่จังหวัดสุราษฎร์
อ่
ฮะ
อืม
า
เราก็ตายชักแล้ว
เออตกใจ
ผมก็เลยบอกให้น้องเนี่ยโทรไปถามอภินันท์หน่อยสิผมจำได้อภินันท์เขาเคยสัมภาษณ์คุณคงเดชอยู่ใช่ครับ
โทรไปไหนเลย เขาซีกันเขาซีกัน
เช็คกันไปเช็คกันมา
เออ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
คมอัครเดช
เออ
คงเดชเนี่ยเห็นเดินอยู่ในงานไอเอ็กโคอยู่เลย
คง
แล้ววันนั้นน่ะแกอยู่เชียงใหม่โอ้ไปแช่งกันซะงั้นไม่
เออใช่
คมอัครเดชนะครับ
คนละคมคนละคม
เออ
คนละคมอันนั้นคงอันนั้นคง
คล้ายๆกัน
เออ
เดชโอ้งงไปใหญ่
โอ้
อีกหนึ่งคนนะครับที่
อ่ะ
อ่าฮะ
เสียชีวิตในวงการบันเทิงไปคนนี้รู้สึกจะเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับอัน
ค่ะ
อ่าฮะ
นี้เสียชีวิตด้วยอาการป่วยจากโรคลูคีเมียนะครับก็จะพูดว่าเป็นนักแสดงก็คงไม่เชิงหรอกเพราะแกเล่นอยู่เรื่องเดียวนะครับ
ได้อ๋อ
อืม
ก็คือพันโทคมกฤษอินทรสุวรรณนะครับ
แต่คนก็จำแกได้นะ
ครับ
เล่นตำนานสมเด็จพระนเรศวรเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเด่นนะ
อ่า
ออกพระศรีถมอรัตน์นั่นเองนะถ้าใครจำได้จะเล่นคู่กับพระชัยบุรี
มี มีครู คุณตาเดียวอ่ะ
เป็น คุณปราบสกลนะครับเป็นคู่หูอยู่ในเรื่องนะออกมาด้วยกันตลอดเลยเปิดตัวก็เปิดตัวพร้อมกัน
อืม
แกเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นทหารที่มาร่วมงานครั้งนี้นะจริงๆทหารเล่นไม่เยอะนะก็มี
อืม
สมเด็จพระนเรศเนี่ยก็เป็นองค์ดำองค์
ครับ
ค่ะ
ขาวด้วยทหารทั้งคู่
อ่า
แล้วก็มีแกอีกคนนั่นแหละถ้าเราไม่นับทหาร
อืม
แต่แกจะควงเก่งนะ
เกณฑ์นะ ใช่ครับ
ควงไอ้เงาของแก
แกจะควงง้าวอาวุธคู่มือของแกนะให้เราให้ได้เห็นในเรื่องนะมีมุกตลกแล้วก็มีทั้งฉากแอคชั่นออกมาจากตัวละครตัวนี้นะครับถึงหนังจะสเกลใหญ่และตัวละครเยอะมาก
อืม ครับ
แต่ตัวนี้เป็นตัวจดจำได้นะ
ๆแต่ตัวนี้เป็นตัวที่จดจำได้ครับ
ผมว่าผมจดจำได้มากกว่าตัวพระเอกาตัวสุดอีก
ทำไมอ่ะ
ใช่พี่เพราะไอ้กาไม่เด่นเลย
พระเอกาขี่ม้าก็ไม่เท่
ไม่เด่นไม่เด่นไม่รู้เป็นอะไรจำได้ว่ามีข่าวกับคุณแก้วอภิรดี
อืม อันนั้นเท่สุดละ
กลายเป็นอย่างนั้นไปซะแต่ตัวนี้จดจำได้จริงๆครับเพราะมี
ใช่
อ่า
น่าจะเป็นเพราะมันมีสีสันใช่ไหมพี่นัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมีความโหดมีอะไรอยู่ในตัวหลายๆ
ครับ อืมแต่
โหดไหมเหรอ
อย่าง
คือ
มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่แกไปยืนหน้าเศร้าร้องไห้
โหดฮะ โอ้มี
อะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยคือตอนที่แบบ
ฉากแก
เก็บศพ
แกจับนี่แกจับทหารเฉลยเนี่ยไปแขวนคออาจารย์พม่าจะได้
อืม อืม
อ๋อ
กลัวแล้วแขวนอยู่ ที่ไอประตูเมืองเต็มเลยอะไรอย่างเงี้
อ่า
อืม
ยนะก่อนจะเสียชีวิตนะครับ รู้ว่า
จะตาย
เหลืออีกไม่นานแล้วไปเขียนบล็อกด้วยนะ
อืม
โอ้
อืม
โอ้ไปเขียนบล็อกด้วยเขียนบล็อกถึงว่า ต่อสู้กับโรคเนี่ยมานานแล้วพยายามทุกวิถีทางวันหนึ่งหมอก็มาบอกว่า
อืม ครับ
ถึง ไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วล่ะไอตัวเคมีบำบัดที่ใช้อยู่เนี่ย
อ่า อืม
มันไม่ตอบสนอง
ใช่
คงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะแกก็เลยมาเขียนนะครับขอจากไปพร้อมกับรอยยิ้มแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไปอ่านดูโหยจะร้องไห้ <laughs> เออ
อะไรทำนองนี้นะครับไอจะมาฟูมไฟก็เดี๋ยวมันจะเสียชาติชายชาติทหารซะ
โอ้เป็นทหารจริงๆเลยนะสม
อืม คุณ
นะครับ
ศักดิ์ศรี
อภินันท์คุณก็ต้องรู้จักนะคุณอย่าฟูมไฟายมาก ตามไซเบอร์สเปซเนี่ย
นะครับโอเคและนี่คือ
นานๆฟูมทีโอเค
บอกเขาเยอะๆไม่ไหวใช่ไหม
ฟูมบ่อยๆไหม
ฟูมไวๆเดี๋ยวจะให้ใส่เสื้อกันกระสุนไว้นะและนี่คือ2อาการสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะครับวงการภาพยนตร์นะยังไง
ค่ะ
ฮะ
ก็
ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทั้งคู่ไว้ด้วยนะครับอ่ะไปต่อ
ครับ
อืม
กันที่ข่าวต่อไปยุกิ
อืม
อีกข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนในตำนานของญี่ปุ่นเลยที่มีการถูกนำกลับมาทำเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะกับ Dragon Ball Z นั่นเองค่ะ
ครับผม ครับผม ดราก้อนบอล Z นะครับ
มีรูปให้ดูด้วย
มี teaser ออกมาแล้วใช่ไหมผมจำไม่ผิด
ใช่แล้วแต่ teaser สั้นมากๆเลยแค่ 20 วิเท่านั้นเอง
เอาขอดู teaser หน่อยได้ไหมสร้างความฮือฮาได้พอสมควร
อืมนี่
นี่
หลังจาก40ปีผ่านไปเนี่ย
จริงเหรอพี่
เอา40ปี
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะ 2ปี3,000นะครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าห่างจากภาคที่แล้วเนี่ยถึง 17 ปีด้วยกัน ซึ่งทำไว้ในปี
ครับ
1995 นั่นเองค่ะ
ครับผม
ซึ่ง Dragon Ball Z เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวระหว่างช่วงระหว่าง Dragon Ball กับ Dragon Ball GT
นะฮะ
ซึ่งถ้าพูดถึงการ์ตูนเนี่ยฉายครั้งแรกตั้งแต่ปี
ครับ
32 เนี่ย
ครับผมครับผม
อื ม
23 ปีที่แล้วยูกิเพิ่งเกิด
ครับ ดราก้อนบอลกลับมาทำใหม่ครั้งมันยังไม่ค่อย
อืม
ใช่
เห็นเลยนะพี่ต่อเห็นอะไรตื่นเต้นไหมซุงโงกุลมายืน
ยังไม่มีอะไรเลย
ตั้งหลังมันก็เบื่อเหมือนกันนะ
เบื่อเฮ้ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
มันตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่แล้วก็แบ่งแยกแล้วก็ตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่
เทพมังกรไงก็ชุบชีวิตได้
ชุบเข้าไป
เก็บลูกแก้วลูกหลังๆผมรู้สึกว่าเก็บง่ายอ่ะดราก้อนบอลเนี่ย
โอ้ อืม
แป๊บๆเนี่ย
พระเอกเก่งเกินแล้วไง
แป๊บๆก็ไปเก็บแป๊บๆก็ไปเก็บได้
ชาร์จพลังนานด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้เขาจะกลับมาเหมือนกับย้อนไปอยู่ในช่วงที่มันค่อนข้างจะมีรอยต่อนะ
อันนี้
ค่ะ
ครับว่าช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่สำคัญได้นักเขียนต้นฉบับโท
อืม
ต้นฉบับเลย
ริยามะอากิระเนี่ยมาเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นคน
ผู้โปรดิว
คิด เรื่องด้วย
อืม
หลังๆแกไม่ค่อยทำอะไรแล้วพอทำดราก้อนบอล success แล้วเนี่ยสบายแฮเลย
อืม
สบายเลยอ่ะยิ่งออกไปขายอเมริกาได้ยิ่งสบายใหญ่เลย
รวยอ่ะ
ไม่เห็นก็เขียนอะไรหลังๆอ่ะน้อยมากเลยนะครับ
แต่น่าจะสนุกกว่าของอเมริกา